ตอนนี้ผมยังอยู่กับน้องดาสาวลาวเมืองนองครับพี่น้องมาเยี่ยมมายามแล้วก็วันนี้น้องดาก็เช็คกับข้าวสู่กินสบายดี
สบายดี สบายดี
นี่ครับพี่น้องบรรยากาศครับ มันจะเป็นหมู่บ้านชนเผ่าบูบังกองวะ
แม่นชนเผ่ามังกร
ชุดงามเนาะน้องสาวเนาะ
โอ้ยขอบใจ
จักปีเลยน้อง
อายุบ่
โดย
19สิเข้า20ปี
อ๋อโดย19จะเข้า20 ปียังโสดแล้วเนาะ
โดย
<laughs> สาวลาวขยันครับ หมู่บ้านร่มรื่นน่าอยู่ครับ กรูมังกรครับสื่อชนเผ่านะ
สิขาพื้น
ฝ่าพื้นเนาะ เก่งขนาดเลยพี่น้องเอ้ยสาวลาวนะ อันนี้คือการใช้ชีวิตของสาว ที่บ้านป่าจะเตียนครับสาวลาวเมืองนองครับ อันนี้ฟันหัวค่อยเด้อ <laughs> ถูกพี่น้องแข็งแรงก็ได้ บรรยากาศครับที่หมู่บ้านชนบทเมืองนอง น้องดาครับน้องดาต้องหาแฟนมาซอยฝ้าพื้นแล้ว
บ่เวียกอันนี้เป็นเวียกของผู้หญิงเลยมีแฟนก็แฟนบ่ได้เฮ็ดเราเป็นคนเฮ็ดโดย
อ๋อ บ่ได้เห็นว่า ถ้าผู้ชาย มาเป็นแฟนหรือว่ามาเป็นสามีเขาจะมีหน้าที่เฮ็ดหยังอยู่นี่นะ
แบบ คันว่าเฮ็ดไร่ถางไร่ผู้ชายก็เฮ็ดช่วยคือกันแต่ว่าเฮ็ดแบบส่วนหลายแบบเฮ็ดตักน้ำแล้วก็ผ่าพื้นเป็นเวียกของผู้หญิง
อ๋อหน้าที่ของผู้หญิงที่หมู่บ้านน้องดาก็แม่นตักน้ำ
โดย โดยตำข้าวตักน้ำ
ตำข้าวผ้าพื้นนึ่งข้าวล้างจานจังซี่เนาะ
โดย แม่น โดย
แล้วค่าดองเจ้าแพงบ่
บ่แพงแถวบ้านเราส่วนหลายหลายสุดแหละ
ประมาณเท่าใด
ประมาณ60,000นี่หลายสุดแหละ
60,000 กีบวะ
60,000 บาท <laughs> โดย
อ๋อ60,000 บาทเนาะ60,000 กีบเนาะ เรียบร้อยแล้วครับ ยิ้มหวานเนาะ ยิ้มหวานสาวหน้าหวานครับ น้องดาขยันเนาะครับ อันนี้ไปใส่นี่ครับ
ตักน้ำ
ตักน้ำว่าให้อายกซอยเด้อ
โดย
วิถีชาวลาวเมืองนองครับ น้องดาสาวมังกรครับ อ๋อ น้ำหมดเนาะ แล้วมื้อแลงนี่น้ำมันสิมาอีกบ่น้ำนี่
มาประมาณอีกชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ได้คือเก่า
อ๋อ โดย น้ำบ่พอใช้พี่น้อง
น้ำกินแห้งอึดเลย
อ๋อ โดย
ไปตักน้ำอยู่บ้านเก่งดี
ตักเอาอยู่สร้างเหรอวะ
บ่ น้ำแบบน้ำธรรมชาติ
นี่คือวิถีชีวิตน้องดาสาวมังกองครับ ที่เมืองนองครับพี่น้อง หาบน้ำพี่น้อง ข้างละประมาณ 2 โลปลายวันนี้เนาะ หนักขนาด ถังบักใหญ่พี่น้องเอ้ย นี่ก็จะเป็นหน้าที่ของผู้หญิงในหมู่บ้านนี้ครับ ส่วนผู้ชายก็จะไปปลูกมัน ไปไร่ไปสวนครับ ใครที่จะมาเป็นเขยเป็นผัวสาวหมู่บ้านนี้ก็ต้อง นี่แหละครับพี่น้อง ต้องเก่งเรื่องการเฮ็ดไร่เฮ็ดสวน ปลูกมัน ปลูกอ้อยครับ ปลูกยูคาเนาะ ไม้วิกเนาะ
โดย แม่น ปลูกไม้วิก ปลูกไม้ แล้วก็ปลูกยางโบ
แล้วเวลาอาบน้ำนี่อาบมื้อจักเทื่อเจ้า อาบน้ำ แล้วเจ้าอาบน้ำนี่มื้อนี้จักเทื่อ
สอง
สอง เช้าแลงสิบ่ะ
โดย
อ๋อ โดย อาบธรรมชาติหรืออาบน้ำในห้องน้ำสิ
บางมื้อก็ธรรมชาติ บางมื้อก็ในห้องน้ำ
อ๋อ โดย
ยามไฟดับแล้วก็ธรรมชาติ
โดย
ยามไฟมาแล้วห้องน้ำ
ป้า น้องดา ปลากดน้องดาใส่เบ็ดมาได้ตัวใหญ่เนาะ
โดย
ป้า พี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ พี่น้อง ฝีมือน้องดาไปหาปลากดมาครับ คักหลาย ตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง เก่งเนาะ หาอยู่หากินเนาะ ไปใส่เบ็ดมาเนี่ยวะ ใส่อยู่ใส่มานี่เลย
อยู่นำเขื่อนเซละนอง